นะครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาพบเจอกันอีกเช่นเคยนะครับผมน้าชาติพาไปครับ สวัสดีนักตกปลาแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ด้วยนะครับ วันนี้ก็มาตกปลาหน้าดินครับท่านผู้ชมครับหมายแม่น้ำสงครามครับเป็นหมายเดิมน้าชาติที่เคยมาตกครับผม ก็วันนี้ก็อากาศก็ ทั้งลมทั้งฝนครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ประมาณ เกือบจะบ่ายโมงแล้วครับท่านผู้ชมวันนี้น้าชาติก็ไม่ได้ขายของครับพอดีพายุเข้าครับท่านผู้ชม ก็น้าชาติก็เลยได้หยุด วันสองวันครับวันนี้น้าชาติก็มาตกปลาหน้าดินครับผม ก็เป็นวันหยุดทั้งทีนะครับก็ ใช้เวลาให้คุ้มนะครับท่านผู้ชม ก็น้าชาติไม่ได้มานานแล้วครับก็มาลุ้นกันดูนะครับว่าวันนี้น้าชาติจะได้ตัวหรือเปล่าครับตกปลาหน้าดิน ก็มาแก้มือนะครับวันนั้นก็ มีตัวใหญ่ เข้าน้าชาติก็ไม่ได้นะครับก็หลุดไปนะครับ เอาก็ไปลุ้นกันดูครับว่ารอบนี้น้าชาติจะหมานหรือเปล่านะครับ ก็ฝนก็เริ่มลงเม็ดแล้วครับท่านผู้ชม มาครับไปดูกันเลยครับ ทั้งลมทั้งฝนครับวันนี้ จะ หมานตัวใหญ่หรือเปล่านะครับ ลมทั้งฝนเลยครับวันนี้ ครับลงเบ็ดเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมไปลุ้นกันเลยครับ มีแต่คนเขารีบเข้าบ้านครับน้าชาติรีบออกมาตกปลาครับผม เพื่อจะได้มีคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูครับ อ้าว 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 ปลาหรือเปล่าครับท่านผู้ชม เป็นปลาหรือน้ำแรงครับ เป็นป่าหรือเปล่าครับท่านผู้ชม หรือว่าเป็นลม มาแล้วครับฝน ก็เหยื่อก็เป็นเหยื่อเดิมครับแต่วันนู้นนะครับท่านผู้ชมน้าชาติไม่ได้มาตกเลยครับ น้ำไหลแรงมากครับท่านผู้ชม ลมพัดแล้วก็น้ำแรงด้วยครับ ปลากินไม่กินไม่รู้เลยครับมองไม่ออกเลยครับ เดี๋ยวคันเบ็ดน้าชาติไปเลยครับท่านผู้ชม โอ้ แล้วท่านผู้ชม เนี่ยครับ โอ้หมาน้อยอีกแล้วครับ นี่ครับท่านผู้ชม ติดหางครับผม ตัวเล็กแค่นี้เอง น้าชาติก็ว่าอยู่ ชาติปล่อยไปแล้วกันครับ มัน แต้มแรกครับผม โอ้โห ฝนตก ตกจริงครับ นี่ ชาติ ท่านผู้ชมดูครับ ผมมันดิ้นตั้งนานแล้วครับท่านผู้ชม ตัวหมากเล็กเยอะมากเลยครับวันนี้ ได้2ตัวแล้วครับท่านผู้ชมครับ มันดิ้นตั้งนานแล้วครับท่านผู้ชม ไม่ได้เอาปากกินนะครับท่านผู้ชมครับ แต่หลังกินหางกินเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับ ไปโตก่อนค่อยมากินใหม่ เอา เอา อะไรเนี่ย เอาละครับ โอเคครับ โอเคครับเมื่อกี้นี่ไม่ได้ครับผม รอบสองครับ เหยื่อเดิมครับไม่ทราบไม่ได้เปลี่ยนเหยื่อ เป็นกระมังครับผม นี่ครับรอบแรกไม่ได้ครับผมเอารอบสองก็ได้ครับ กระมังไซส์สวยครับ แต้มที่สองแล้วครับ เอา มัน อุ้ยอุ้ย โอ้ ดึงแสลงครับท่านผู้ชม นี่ครับกระมัง สวยๆครับผม ดึงสะบัดไก่เลยครับโอ้ย เอาครับผม ก็ถึงเวลากลับบ้านแล้วครับผม ก็นี่ฝนก็จะตกอีกแล้วครับเดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดครับผมก็ยังดีครับมันตกไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับท่านผู้ชมครับก็พอได้นั่งตกชิวๆอยู่ครับท่านผู้ชมนี่ครับผลงานปลารวมน้าชาติครับผม ก็ได้ปลากระมัง4 ตัวเองครับวันนี้ครับ นี่ครับ ก็พอได้ ทอดอยู่ครับท่านผู้ชมได้4 แต้มครับตัวสวยๆครับปลากระมังครับผมกระมังล้วนๆครับวันนี้ ก็มีปลาหูหมาดเล็กครับผมเข้ามา3 ตัว 4 ตัวครับวันนี้ครับ ก็นี่ฝนก็จะเริ่มตกอีกแล้วครับท่านผู้ชมมืดทั้งวันเลยครับวันนี้ครับ น้าชาติก็ เลยได้ออกมาช่วงบ่ายครับผมเพราะว่าช่วง เช้านี้มันก็ตกแรงมากท่านผู้ชม ก็ได้มาบ่ายโมงแล้วครับนี่ก็ประมาณจะ3 โมง 4 โมงแล้วครับผมก็คลิปนี้น้าชาติคงต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ